สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ มาเหมือนเดิมค่ะ เด็กๆตระกูลทองมารายงานตัวกับพ่อพ่อแม่ FC เหมือนเดิมค่ะ ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยทุกวันค่ะ ตุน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 กว่าแต่ไม่สวยนะคะ อันนี้พี่ทองแท้แล้วก็นำชัยนะคะนำชัยหนุ่มผมแกะของเรา แล้วคนนี้ก็นำพาค่ะนำพา เดี๋ยวพรุ่งนี้นำพาก็ต้องไปฉีดวัคซีนเข็ม2แล้วนะคะ ใช่ไหมลูก พรุ่งนี้เดี๋ยวต้องไปฉีดวัคซีนเข็ม2แล้วค่ะ แล้วก็กลุ่มนี้ก็ยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยกันเหมือนเดิมนะคะ อยู่มุมใครมุมมัน ต่างคนต่างอยู่มุมใครมุมมันนะคะ บ้านเรามีที่หลบซ่อนให้เด็กๆเยอะค่ะ เด็กๆก็เลยจะเป็นแบบนี้ อยู่มุมโน้นมุมนี้ค่ะ แม่กิ่งก็คิดว่าน้องแมวทุกบ้านก็น่าจะชอบแบบนี้นะคะ มีที่นั่งที่นอนเยอะแล้วก็มีที่หลบซ่อนเยอะค่ะ สาวน้อยของเรานะคะ วันนี้แม่ก็ย้ายหลุมอวกาศมาตั้งมุมนี้ให้ ก็จะเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆค่ะ เปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆสำหรับเด็กๆ อะไรที่ทำให้ลูกๆมีความสุขเราก็ทำค่ะ เดี๋ยวยังไงพ่อพ่อแม่ดูความน่ารักของเด็กๆกันไปนะคะ อันนี้ทองหยิบกับแม่สายลุงนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงดูเดี๋ยวไปดูเด็กหลังบ้านด้วยนะคะ วันนี้เด็กๆหลังบ้านของเราก็มาส่งความน่ารักเหมือนเดิมค่ะ มาส่งความน่ารักให้กับพ่อแม่ดูด้วยเหมือนเดิม วันนี้เห็นกันครบค่ะ เห็นกันครบ พ่อแม่อย่าเพิ่งเบื่อพวกเรานะคะ อย่าเพิ่งเบื่อเด็กๆบ้านเรามีแต่ความปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยแบบนี้ให้เห็นให้ดูค่ะ บางท่านอาจจะบอกว่าเห็นแต่เดิมๆ ก็มันมีอยู่ที่แค่นี้ค่ะ สถานที่เรามีแค่นี้เนาะ เด็กๆก็จะอยู่ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยแบบนี้เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าอาจจะหลับสับเปลี่ยนว่าวันนี้พวกเขาทำอะไรกันบ้าง แต่ละช่วงแต่ละเวลานะคะ แต่คนสวยของเราสตูลแต่งตัวได้ตลอดค่ะ แล้วก็แม่ก็เอาน้ำมาให้ ใส่เป็นกะละมังให้เลยนะคะ เป็นน้ำกินนะคะ เป็นน้ำกินน้ำกรอง ใส่อ่างให้ลูกกินแบบสบายๆเลยค่ะ อากาศกลับมาร้อนอีกแล้วนะคะ อากาศกลับมาร้อนอีกแล้ว เมื่อวันซืนฝนยังตกอยู่ แต่วันนี้ร้อนอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดูเด็กหลังบ้านกันต่อเลยนะคะพี่ทิวครับนำทีมโดยพี่ทิวนะคะ พี่ทิวชายใหญ่ของบ้าน แมวรุ่นแรกๆของแม่กิ่งเลยนะคะกลุ่มนี้รักมากมายเช่นกันค่ะลูกๆแต่ละคน ทองสร้อย ทองกวาวนะคะทองกวาว แมวเปิด2คนของบ้านค่ะ เด็กหลังบ้านก็มารายงานตัวครับพี่ทิวครับ พี่ทิวครับ เวลาที่แม่กิ่งถ่ายโซนหลังบ้านแม่กิ่งต้องเปิดแฟลชช่วยนะคะเพราะว่ามันไฟตรงนี้มันจะดวงเดียวมันก็จะไม่สว่างเหมือนในบ้านเนาะ เลยต้องใช้แฟลชช่วยค่ะอาจจะมีแสงสะท้อนส่องตาของเด็กๆบ้างนะคะ ทองสร้อยทองสร้อยโอ้โหนอนสบายเลยลูก ฮะ ที่นอนข้างหลังก็มีที่ให้นั่งให้นอนเยอะนะคะ แมวเขาจะชอบนั่งชอบนอนซุกแบบนี้เนาะแม่กิ่งก็จะทำที่นั่งที่นอนให้เขาแบบนี้ค่ะ ถุงทองถุงทอง ถุงทองน้องก็เดี๋ยวนี้ก็วิ่งเข้าวิ่งออกในบ้านหลังบ้านค่ะ หลังๆจะเห็นเขาอยู่หลังบ้านซะบ่อย ช่องครับ ช่องครับ ช่องกับเคนตะ เคนตะก็อยู่ใต้นี้นะคะ แต่ละคนกรงเราไม่ได้ปิดนะคะเพราะเขาก็จะนั่งนอน เอกเขนกเอาแล้วใครอยู่ใต้นี้อะลูก ฮะ ใครอยู่ใต้นี้ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยน่าจะเป็นลิซ่านะคะ ใช่ไหมหลุยอันนี้หลุยนะครับ พี่ซับทำอะไร พี่ซับทำอะไรลูกพี่ซับแกล้งอะไรน้อง แม่เห็นนะเมื่อกี้เนี่ย เอาดำน้อยไอ้ตาตาตา ดำน้อยของแม่เนี่ยวิ่งตามแม่อีกแล้วนะคะ จ้าเดี๋ยวแม่อุ้มลูกเดี๋ยวแม่อุ้มเดี๋ยวแม่อุ้มนะคนสวยนะ แมวดำของเรานะคะน่ารักมากมายค่ะสำหรับแมวดำของเราขี้อ้อน แต่ถ้าส่วนใหญ่ก็จะอ้อนทุกสายพันธุ์เนี่ยค่ะทุกสายพันธุ์ที่อยู่ที่บ้านเรา ครับนำโชคครับ วันนี้จะเห็นนำโชคอยู่หลังบ้านนะคะ ตอนนี้แม่กิ่งกำลังจูนนำโชคระหว่างให้เขาอยู่ทั้งในบ้านได้แล้วก็หลังบ้านได้นะคะ ก็จะให้น้องอยู่สักอยู่สองโซนเลยค่ะอยู่สองโซนเลยเพราะว่า วันก่อนๆแม่กิ่งเอาน้องเข้าไปไว้ในบ้านน้องก็เป็นอะไรที่ทรมานใจอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าน้องเคยอยู่หลังบ้านเนาะ เคยอยู่หลังบ้าน แล้วเราเอาน้องเข้าไปในบ้าน อีกอย่างนำโชคน้องเป็นแมวที่เงียบๆค่ะไม่ค่อยจะชอบความวุ่นวายเท่าที่แม่กิ่งดูลักษณะแล้วนะคะ ไม่ค่อยชอบความวุ่นวายเขาก็เลย จะชอบอยู่เงียบๆและโซนหลังบ้านเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ อยู่กันไม่เยอะค่ะอยู่กันไม่เยอะแล้วก็ไม่ค่อยมีใครเกเรมากเหมือนในบ้านสักเท่าไหร่ ในบ้านตัวตึงเยอะค่ะใช่ไหมลาเต้ ลาเต้ตึงไหม ฮะ หลังบ้านแม่ล้างพื้นให้ก็จะเย็นนะคะเย็นเขาก็จะชอบนอนในพื้นกันแล้วก็ชอบนอนในโอ่งกันนะคะ แต่ถ้าช่วงเช้าอ่ะ ช่วงเช้าพวกเขาก็จะขึ้นไปนอนไปนั่งไปนอนรับลมอยู่ข้างบนนะคะแล้วก็นั่งจอบดูนก ของเด็กหลังบ้านก็จะเป็นอะไรที่มีความสุขนะคะมีความสุข ถ้าถามแม่กิ่งแม่กิ่งว่าหลังบ้านอ่ะมีความสุขกว่าในบ้านด้วยซ้ำค่ะเพราะว่าส่วนหลังบ้านของเรานี่มันนั่งรับลมได้แล้วก็นั่งส่องนกได้ และอันนี้ใครนั่งหลับแม่น่าจะเป็นแม่สายลุงนะคะแม่สายลุงนั่งหลับ มุมนี้ อะกำไลทอง กำไลทองอยู่ไหนลูก กำไลทองอยู่ไหน อ๋อกำไลทองนอนอยู่มุมโน้นเหรอลูก กำไลทองนอนอยู่ในตะกร้ามุมโน้นนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นแม่สายลุง ส่วนข้างบนถ้าเป็นช่วงกลางวันก็จะไม่มีใครขึ้นไปค่ะเพราะว่ามันมีแดดส่องเนาะ แดดส่อง ก็เฉพาะชั้นนี้ เฉพาะชั้นนี้แล้วก็ชั้นนี้ก็เหลือเฟือแล้วค่ะสำหรับเด็ก14 ตัวนะคะที่อยู่โซนข้างหลัง พ่อแม่ก็อาจจะเห็นนำโชคเดี๋ยวอยู่ในบ้านบ้างหลังบ้านบ้างนะคะ คนนี้ก็ตามอ้อนแม่ตลอดเลยเนี่ย ฮะ น้องฉุกเนี่ย แมวรุ่นแรกๆของแม่กิ่งนะคะพวกเขาน่ารักมากมายขี้อ้อน สำหรับแมวกลุ่มโซนหลังบ้านซะส่วนใหญ่เนาะ มีโซนห้าพี่น้องเขาอะค่ะแล้วก็ถุงทองด้วย นอนพุงพุ้ยครับ นำโชคนอนพุงพุ้ยครับวาย โอ่งนี้เป็นอะไรที่นอนกันแล้วมีความสุขมากเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเย็น มันเย็นก็จะแย่งกันนอนค่ะใครจับจองได้ก่อนก็คนนั้นจอง ใช่ไหมลูก มันเย็นใช่ไหม นอนกิ้งไปกิ้งมาแล้วก็มันก็อันใหญ่อยู่ทำให้พวกเขานอนกิ้งได้สบายนะคะ พื้นก็เย็นๆครับ พื้นนี่เราจะล้างอยู่ทุกวันนะคะล้างทุกวันยิ่งหน้าร้อนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย มันยิ่งทำให้เย็นไม่ร้อนค่ะ อะจกพุงหน่อยไหมเนี่ยแม่จกพุงหน่อยไหมเนี่ย ฮะ อุ้ยคนนี้ก็ตามอ้อนอย่างเดียวเลย ฮะ ตามอ้อนอย่างเดียวเลยทองสุกน้อยของแม่เนี่ย ตามอ้อนแม่ ทำไมอะลูกเข้าบ้านไหมไป เข้าไปในบ้านไหมลูก ฮะ เข้าไปในบ้านไหมครับ ที่อ้อนนี่ไม่ใช่อะไรอ้อนอยากกินขนมอ้อนเรียกแม่อยากกินขนมดูเขาดูเขา อ้อนซะเหลือเกิน อ้อนซะเหลือเกินไปเข้าไปในบ้านไหมลูก ไป ไปเข้าไปในบ้านนะแม่จะให้กินขนม นะ เข้าบ้านนะแม่จะให้กินขนมโอเคไหม โอเคไหม พอให้เข้าไปในบ้านก็จะวิ่งมาแต่ตรงประตูหลังนะคะ วิ่งมาแต่ตรงประตูหลังอยากออก กลับเข้ามาดูในบ้านในบ้านทำอะไรกันซุกซนอะไรไหมพวกเรา ฮะพี่สายรับเล็บรับเล็บ ไหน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 ซุกซนกันไหมนอนกันได้แล้วมั้งแม่ว่าเนี่ย ฮะ บ้านเราก็จะส่งความน่ารักตะมุตะมิปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยแบบนี้ละค่ะ น้ำชัย น้ำชัยครับ คนสวยคนสวยลงมา คนสวยออกมาเร็ว เร็วเร็วนำพาออกมาลูก ออกมาเร็วนำพาออกมา เป็นกรงประจำของเขานะคะแต่ว่ากรงเราไม่ได้ปิดนะคะ เป็นกรงประจำของเขาเวลาที่มีการเกเรไปมีการเกเรกันก็จะหนีไปหลบภัยที่นั่นค่ะ ไอเสือทั้งหลาย เสือจอมแสบของแม่ทั้งหลายอย่าซนให้มากนะพวกเรานะ พอเป็นอากาศหน้าร้อนเนี่ยค่ะ อากาศหน้าร้อน แม่กิ่งก็เลยจัดให้ลูกๆเลยน้ำเป็นกะละมังเลยนะคะ อันนี้น้ำเป็นน้ำที่ เอาน้ำกรองมาใส่นะคะเอาน้ำกรองมาใส่ ให้พวกเขาได้กินแบบเยอะๆเลยเนาะ แล้วพอตั้งไว้ตรงหน้าพัดลมไอเย็นมันก็จะมีความเย็นพวกเขาก็จะมากินกันบ่อยนะคะมากินกันบ่อย แต่น้ำเราก็มีจัด ทุกมุมค่ะมีทุกมุมทั้งน้ำทั้งอาหาร งั้นคลิปนี้พวกหนูส่งความน่ารักแค่นี้ก่อนนะคะ แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้พ่อแม่ FC ได้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ตูนตูนเริ่มง่วงแล้วค่ะ ส่วนคนสวยนอนกระดิกหางดิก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 เนี่ยค่ะทองมั่นของเรา ดูทำท่าดูทำหน้า <laughs> อาการเริ่มจะง่วงนอนกันแล้วนะคะเด็กๆ ส่วนทองมณีนี้ออกมาเดินเล่นอยู่หน้าบ้านนะคะ ทองมณีอยู่กับทองพูนค่ะ อยู่กับทองพูนแล้วก็แม่ทองมา เป็นอะไรที่ชอบมากที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยค่ะ ส่วนสุดหล่อของเรานอนอยู่ในห้องทำงานนะคะ บุญช่วย ดูลีลาท่านอนเขา ไม่ว่าจะวันไหนๆก็จะนอนแบบนอนสบายมากเลยนะคะสำหรับทองพูน มีความสุขมากสำหรับอดีตแมวจรคนนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ